สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Media Talk สายมอสื่อ EP 5 วันนี้ Media Talk สายมอสื่อจะพาทุกคนไปบุกสุ่มสัมภาษณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกัน บอกเลยว่านอกจากสุ่มสัมภาษณ์แล้วเรายังมีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นอีกด้วย ว่าแต่เราจะสุ่มถามอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีคนที่หนึ่งแล้วนะคะ ให้น้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อหวานค่ะ
น้องหวานนะคะ พี่มีเกมมาให้น้องหวานเล่นวันนี้ ให้น้องหวานบอกของกินตามสีที่พี่กำหนด 5 อย่างภายใน 15 วินาที ถ้าน้องทำได้พี่จะเลี้ยงขนมหรือน้ำที่อยู่ในตู้กดเลือกได้เลยหนึ่งอย่าง โอเคไหมคะ โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเออพี่ยังไม่ได้บอกสีเลยนี่ <laughs> อ่ะสีเสื้อน้องเลยสีแดงอ่ะให้เวลาคิดอยู่นะเนี่ย สีแดงนะ
อาหารเป็นแค่อาหารเหรอคะผลไม้
ใช่ค่ะอาหารได้หมดเลยผลไม้น้ำอาหารจานเดียวจานหลักหรือว่าเป็นอะไรได้หมดเลย3 2 1เริ่ม
พริกมะเขือเทศน้ำแดง อือมีอะไรอีกนะ คิดไม่ออก
เร็ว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 
เอ้ยอะไรอะไรไม่ใช่ค่ะชื่ออะไรค่ะ
พี่ฟองใบหน่อยเร็ว อะไรนะ
แอปเปิ้ลเออ
เอออะไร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 
สตรอเบอรี่ค่ะ
โอเค ทำสำเร็จแล้วนะคะ
เวลา
เดี๋ยวพี่จะพาไปตู้กดว่าน้องอยากกินอะไรโอเคไหมเดี๋ยวระหว่างนี้พี่จะสัมภาษณ์ไปด้วย
ค่ะ ได้
น้องเรียนคณะอะไรคะ
เรียนคณะครุศาสตร์ค่ะ
ครุศาสตร์นะคะสาขา
สาขาการสอนภาษาจีน
การสอนภาษาจีน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ น้องยังอยากเรียนสาขานี้อยู่ไหมคะ
ถ้าย้อนไปได้หนูก็ยังเลือกเรียนสาขานี้อยู่ค่ะเพราะว่าหนูชอบภาษาจีนค่ะ
ชอบภาษาจีนมากเนาะ คำถามนี้พี่อยากถามมากเลย คิดว่าหนุ่มคณะไหนน่ารักที่สุด
พูดได้เหรอคะ
พูดได้เราพูดได้เลย
พละค่ะ
พละมานะศึกษามาฟังกันเยอะๆ แกหนุ่มหล่อนะนี่ <laughs> โอเคทำไมถึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
เป็นมหาลัยที่แบบว่าฝึกหัดครูค่ะแล้วมีชื่อเสียงในด้านการที่นักศึกษาครูเยอะค่ะหนูก็เลยเลือกเรียนที่นี่เพราะว่าหนูอยากเป็นครูด้วยค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหน
สารคามเลยค่ะ
เป็นคนจังหวัดมหาสารคามเลยอำเภอไหนเอ่ย
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง โอเค อยากกินอะไรเลือกได้เลย
เอาเป็นน้ำก็ได้ค่ะ
น้ำตัวไหนดีคะ โอเค ตอนนี้ค่ะพี่ฟอง ตอนนี้เรียนอยู่ปีไหนแล้ว
ปีสองค่ะ
เรียนอยู่ปี2แล้วโอ้ตกใจ เรียนอยู่ปี2แล้วนะ โอเคนะประมาณนี้ นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับพี่นะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งเราจะเปิดบาร์นะสะดวกไหม
โอ้ย
IG ก็ได้หรือ
ได้ค่ะ
Facebook ก็ได้อ่ะ
ไอจีนะคะ sweetie_88888888ประมาณ15ตัวค่ะ
85 ตัวนะคะ หนุ่มๆคนไหนที่กำลังเลงอยู่นะคะ คุณต้องมีความอดทนที่จะ พิมพ์เลข8 8 8 8 8 8 8ไม่ใช่เว็บพนันนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เราก็มาพบผู้โชคดีคนที่2และคนที่3แล้วนะคะ เขาอยากเล่นแพ็คคู่ โอเค เดี๋ยวแนะนำชื่อเล่นเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อสายนะคะ
ชื่อทรายนะคะ น้องทราย
สวัสดีครับชื่อต้านะครับ
น้องทรายกับน้องต้านะคะ วันนี้อ่ะถือไม้ไว้เลย วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่น
โอเค ว้าวเยอะเลยนะ
บิวกันอีกแล้ว ให้น้องบอกของกินตามสิ่งที่พี่กำหนด 5 อย่างภายใน 15 วินาที ถ้าน้องทำได้พี่จะเลี้ยงอะไรก็ได้ในตู้กด คนละหนึ่งอย่าง โอเคไหม
โอ เค
โอเค พี่มีพี่ที่ จับเวลาไว้ด้วยนะ ไม่กองแกงนะคะ กดดันสุดๆพี่จะเล่นด้วยกัน2รอบ2สี
กดดันมากเลยตื่นเต้น
โอเคไหม สีแรกฟังดีๆนะ สีเขียวค่ะ เริ่มเป็นอาหารนะ
แกงเขียวหวาน
หนึ่ง
อะไรอ่ะที่เป็นอะไรเขาเรียกฝักบัวทอด
อะไรอ่ะ เออขนมฝักบัว
ฝักบัว
ขนมฝักบัว
ใช่สังขยาใบเตย
ดอกบัวนั่นเหรอ
ใช่ไม่ที่เป็นแป้งหย่อน
ขนมฝักบัวที่เป็นแป้ง
อ๋อโอเคได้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 
ที่หนูอธิบายนะสังขยาใบเตยชาเขียว
โอเค ชาเขียว
เค้กชาเขียวมัทฉะ
ได้โอเคเก่งมากทีนี้รอบที่สองสีอีกสีหนึ่งแต่ว่าให้น้องต้าตอบ
เก่งเกิน
อุ้ยอุ้ยคิดอะไรไม่ออกเลย
ตั้งไม่รัก
ฉันจะเพิ่มเลเวลความยากของสีอาหารสีนี้ไม่ค่อยมีแน่นอน
โอ้ ย น่าจะช่วยชนะ
ได้ไม่ต้องคิดอยู่
จะเอาสีม่วงหรือสีน้ำเงินดีอันนี้คิดเผื่อไว้นะ
โอ้สีม่วงไงผมพี่น้ำเงินเอาสีเออเออ
อันชัน อ่ะสีน้ำเงินนะ3 2 1เริ่ม
ขนมต้มสีอัญชัน
สีอัญชันโอเค
สีอัญชัน
ขนม
อะไรอะไร
ขนมต้มสีอัญชันโอเคได้
อะไร
แกงเขียวหวานใส่สีสมาธิ
โอ้
อ่า
ได้อ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
เลิศ
บูฮาวาย
เออบูฮาวาย
ได้
บูฮาวายโซดา
อ่าเออ
อีกสองอีกสองเร็วเร็วเร็วคิดช่วยกันคิดช่วยกัน
แล้วก็เ
อ่า
คิดช่วยกันได้
ค้กบูฮาวายราดซอสบูฮาวาย
บลูเบอร์รี่ไง
เออแยมบลูเบอร์
เอาได้
ยำบลูเบอร์รี่นี่
รี่เค้กราสเบอร์รี่
อีกหนึ่งอย่างเลย
เค้กราสเบอร์รี่
โอเคโอเคได้ให้
โอ้โห
เห็นถึงความพยายาม
ขอบคุณนะครับ
ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่จะให้ไปเลือกของกินในตู้กดคนละหนึ่งอย่างมา
ว้ายตื่นเต้น
ตื่นเต้นกดยังไงนะ
ค่ะเราก็มาถึงตู้กดแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเลือกคนละหนึ่งอย่างนะคะว่าน้องจะเอาอะไรกันบ้างอ่ะเลือกเลยค่ะ
อ่า
ได้เลยค่ะที่รัก
อืม
ที่ลงที่รัก
ที่รักของคนอื่น
โอ้โหเอาก่อนเลยเอาเลยไม่รู้จะยังไง
เอาเลยเอาเบอร์ 13
เอาเบอร์13ค่ะพี่ฟอง โอเคเดี๋ยวไปหามุมสัมภาษณ์กันเนาะมุมนี้มันแคบไปโอเคปะเออปะ ก็ได้ขนมคนละห่อเลยเนาะแบ่งพี่ด้วยนะ
เอาไปครับ
น้องเรียนคณะสาขาอะไรคะ
ก็เรียนที่คณะครุศาสตร์นะคะสาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ
น้องต้า
ผมก็เรียนคณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยเหมือนกันครับ
สอนเด็กนะนี่
เอ๊ะ
ใจเย็นใช่ไหมเป็นคนใจเย็น
อยู่ที่สุด
นี่ อาจจะยังนะ
ที่สุด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังอยากเรียนสาขานี้อยู่ไหมคะ
อาจจะยังนะ รู้สึกอยากมีอย่างอื่นที่อยากไปทำอีกค่ะแต่ว่าสาขานี้ก็ดีมากๆเลยนะคะชื่นชมค่ะรักเด็กก็มาเรียนสาขานี้กันให้เยอะๆค่ะ
โอเค
สำหรับผมนะครับผมก็ยังจะอยากเรียนสาขานี้อยู่นะครับเพราะว่าผมรักเด็กมาตั้งแต่มัธยมแล้วครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเรียนสาขานี้เหมือนกันนะครับ
นี่ตอบดีนางงามมิสแกรนด์หรือมิสยูนิเวิร์สเอ่ย
อาจารย์หลงรักมากคนนี้
<laughs> อาจารย์รักเลย คิดว่าหนุ่มหรือโอ้ต้องหนุ่มทั้งสองเนาะคิดว่าหนุ่มคณะสาขาหรือว่าเจาะจงสาขาเลยก็ได้หรือว่าเอากว้างๆเป็นแค่คณะ
หนุ่ม
หน้าตาดีสุดในตอนนี้เลย
แต่
ฮอตๆเลย
ฮอนๆเลยใช่ไหม
แบบในดวงใจ
เฮ้ย
น่าจะเป็นวิสกีลาหรือเปล่า
ว้าว คารุศาสตร์ใช่ไหม
เข้ามาวิ เข้ามาวิกีฬาก็คณะวิศวะครั
อื
บ
ยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะ
อยากเจอ
โอ้โห
วิศวะเนี่ยไปเจอที่ไหนบ่อยที่สุดวิศวะ
เรียนที่ตึกเหรอ
พอเรียนที่ตึกแล้วครับก็เลยเจอ
ไปเรียนที่ตึกเขาก็เลยเจอบ่อยตกหลุมรักนิดนึง
ใช่
ใคร
ใช่
โอ้ยรู้แต่ว่าเขาหลอกไม่เป็นไร
โอเคทำไมถึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราคะ
ก็ติดที่นี่ค่ะรู้สึกว่ามีการท้าทายมากค่ะอำนาจมือสาขาการศึกษาปฐมวัยนะคะจากพันกว่าคนหนูได้มาติดหนูเลยว่าเฮ้ยเราติดแล้วนะเนี่ย
Wow. เอาวะ
เอาอะเรามาเรียนที่นี่เลยดีกว่าก็ที่นี่ก็ใกล้บ้านหนูด้วยค่ะ
สักตั้ง เอ้ยอยู่จังหวัดไหนเอ่ย
กาฬสินธุ์นะจ้า
เป็นคนกาฬสินธุ์บ้านไหน
อุ้ยบ้านหนองอีบุตรค่ะ
ฮะ
อ่าฮะ
อำเภอห้วยเพิง
บ้านอะไรนะ
ไหนแล้ว
เดี๋ยว
บ้านก็ไปเลยดูบ้านนอก
บ้านอะไรนะ
มันก็เลยดูบ้านนอกนะคะเพราะว่าบอกบ้านเพื่อนไปแล้ว
บ้านอย่าง
บ้านหนองอีบุตรจ้าผู้ไทย
บ้าน
น้อง
หนองอีบุตรนี่
อีบูด
น้องอีบูดโอ
อ๋อ
อีบุตรคือใคร
เคมีที่เที่ยวไหนแบบ แนะนำไหมที่สุดในกาฬสินธุ์
ที่สุดเลย โอ้ยก็ต้องเป็นพิพิธภัณฑ์สิรินธรไหม
ใช่ปะ
ใช่ป่ะหรือว่าจะไปดูแบบซื้อมาไว้
หรือว่าแบบว่าเออก็น่าสนใจ
เอออาจจะราคาหนักนิดนึง
ตอนนี้อะไรที่แบบว่าบูมบูมดังๆใน TikTok เลยพี่เห็นบ่อยมาก
ที่
พี่เห็นบ่อยมากอยู่กาฬสินธุ์เนี่ย
คืออะไรคะ
องค์ใหญ่ๆอ่ะ
ตรงใหญ่ๆภูสิงห์ไหม
มีใช่คนกาฬสินธุ์จริงไหมเนี่ย
วัดภูสิงห์ไหม
อะไรอะไรไม่ใช่บูมบูมเลยตอนนี้แบบดังมากมีคนศรัทธานับถือเยอะมากอ่ะพี่ฟอง
ยังไม่ถูก องค์ใหญ่ๆ ลูกนิมิตเหรอ
อะไรอะไรอะไรพี่ฟองใบ้แล้ว
หลวงพ่อ
หลวงปู่อะไร
หลวงปู่
หลวงปู่อะไรนะ
โพธิญาณ
โพธิญาณไหน
อ๋อหลวงปู่ศิลาอ๋อ
หลวงปู่ศิลา
รู้จักไหมเนี่ยเล่นมือถือใช่ไหมเนี่ยอ๋ออยากให้
เออเนี่ยโอ้ยหลวงปู่ศิลานี่เอง
พี่รู้แล้วอยากให้มีอะไรอ๋ออยากให้มันมีอะไรโอเค
อยากลองเชิงอยากดูมีอะไร ปู่ศิลานี่เอง
แล้วน้องต้าอยู่จังหวัดไหน
อ๋อผมอยู่จังหวัดชัยภูมิครับ
ชัยภ
เอู
มิ มีอะไรเด่นๆเลยที่นั่น
อ๋อถ้าจะเป็นเด่นๆจริงๆก็จะมีทุ่งดอกกระเจียวครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผาหำหดครับ
signature อืม ข้ามคน
แล้วมันก็จะมีมอหินตั้งด้วยครับ
ออกได้ไหมเนี่ยออกได้ไหม
ไปดูกันนะครับ ไม่เอามันเป็น
อยากดูหมด
มันชื่อจริงๆเลยนะครับพิมพ์ใน Google มันก็มีครับ
อ๋อโอเคโอเค มันก็ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราพิมพ์ว่าฮัมหดได้ไหม
โอ้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไหมพี่ต้องพิมพ์
แต่ที่บ้านนี่ก็มีภูมิ
เออ
ไม่ยอมกันนะคะที่นี่เขาก็มีภูหินหดนะคะ
อุ้ย อุ้ย พ่อน้องเขาก็เป็นหมูกันในเนาะ
โอ้ยห้องเลยไม่อยู่แล้วกันนะเฮ้ย
ทำหมดก็มีคน
จะมีการเปิดวาร์ป
ว้ายชื่อไอจีอะไรก็ไม่รู้
จะ IG หรือ Facebook ก็ได้หมดเลยอ่ะ น้องต้าก่อนเลย
ถ้างั้นผมขอไป Facebook นะครับ Facebook ผมก็คือ CHANAPHON แล้วก็ SINGNAUN ครับชนะพลสิงห์นวลครับ
อืมน้องทราย
อาจจะยาวนิดนึงนะคะก็ขอเป็น
อืม
IG แล้วกันนะคะ KHANIDDHADA นะคะ _SAI ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมให้พี่ๆได้สัมภาษณ์นะคะ ในมหาลัยของเรานะคะน่าอยู่มากเพราะว่ามีน้องๆแบบ นี้เลยเพราะว่าแบบม่วนจอยกันทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้พี่ๆอยากรู้จักพี่ๆก็ถามได้เลยนะ
ไม่พี่สาขาไหนคะ
ถามคือไหมถามคือไหม
พี่เรียนสาขาไหน
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
อ่า
สาขาอะไรคะ
สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร
มา เป็นไงคะสาขานี้เป็นไงบ้าง
เลิศมาก
มันเลิศเนาะ
เราได้ผจญภัย
โอ้
ทั่วมหาวิทยาลัยเลยค่ะแบบนี้เลยไปแบบนี้เลย
ถ้าเรียนจบสาขานี้ไปแล้วไปทำงานอะไรได้บ้างคะ
ได้หลายทางเลยนะถ้าแบบเด่นๆเลยผู้ประกาศข่าว
ว้า
วิทยากรพิธีกรประชาสัมพันธ์ content creator content creative อะไรพวกนี้ graphic design นู่นนี่นั่นมีหมดเลย
ว อย่างนี้ เลย อุ้ย ไอ้สัตว์มันเลิศเนาะทุกคนโอเคค่ะ
หอมปากหอมคอแล้วโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะที่มาร่วมจอยไปกับพี่โอเคบ๊ายบายเราก็ได้ผู้โชคดีคนถัดไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มากันสองคนเลยเดี๋ยวพี่จะให้แนะนำตัวนะคะเป็นชื่อเล่นพอนะโอเค
สวัสดีครับเปรมครับ
ชื่อเปรม
สวัสดีค่ะเหมยค่ะ
เหมยโอเคอ่ะถือไมค์ไว้เลย วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นให้น้องบอกของกินตามสีที่พี่กำหนด5อย่างภายใน15วินาที ถ้าน้องทำได้เดี๋ยวพี่เลี้ยงของกินในตู้กดคนละ1อย่างโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวจะเป็น2ครั้งช่วยกันตอบได้ ครั้งแรกจะเป็นสี เหลือง ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
มาม่าค่ะ
มาม่าโอเคได้ มีเหลืองโอเคได้
กล้วยค่ะ
กล้วยได้
สับปะรดครับ
สับปะรดโอเคอ่ะอีกหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างแล้ว
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนโอเคผ่านนะคะรอบที่สองที่จะเพิ่มความยากของสีนิดนึง สีม่วง
มันม่วงครับ
อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวได้ตอบ3 2 1เริ่ม
มันม่วงครับ
มันม่วง
กะหล่ำปลีสีม่วงค่ะ
ได้ ติ๊ก
มะเขือม่วงครับ
โอเค อีกสองอีกสองอีกสองเลยช่วยๆกัน
มังคุดครับ
ได้ได้เป็นเปลือก ติ๊กตอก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 
สีม่วง
อะไรใส่สีผสมอาหารก็ได้
ขนมปังค่ะ
ขนมปังได้ได้ได้
แล้วก็ลูกอมค่ะ
แถมอีกนะแถมอีกโอเคโอเคได้ เดี๋ยวพี่จะพาไปกดของกินที่ตู้กดโอเคเลือกเลยคนแรกจะเอาอะไร
โอเคไหม
อะไรก่อนน้องเปรม เอา
39
39โอเค39อยู่จังหวัดอะไรกันอ่ะ
ครับ
อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นเรียนที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ปีไหนกันแล้ว
ที่สองครับ
อยู่ปีสอง มาแล้วค่ะ44นี่มาทำงานกลุ่มเหรอหรือว่า
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่พี่มองหน้านึกว่าพี่รู้จักเหรอ
ใช่
มองหน้าแล้วก็ยิ้มถ้าเป็นพี่พี่ก็งงว่าไม่รู้จักเหรออะไรเงี้ย โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปหามุมสัมภาษณ์กัน
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
น้องเรียนคณะแล้วก็สาขาอะไรคะ
ค่ะเรียนคณะครุศาสตร์ค่ะสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
เหมือนกันนะครับผม
สาขาภาษาไทยนะคะคณะครุศาสตร์โอเค ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังอยากเรียนสาขานี้อยู่ไหมคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ยังอยากเรียนสาขานี้ค่ะเพราะว่าเมื่อเข้ามาศึกษาแล้วนะคะอาจารย์ในสาขาก็ ให้ความรู้ได้ดีมากค่ะแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านภาษาไทยมากๆนะคะแล้วก็อาจารย์แบบว่าให้คำปรึกษาได้ดีมากๆค่ะแล้วก็เพื่อนๆในสาขาก็น่ารักกันทุกคนช่วยเหลือกันทำงานทุกคน
ตอบดีมากเลยอ่ะ
สำหรับผมก็เลือกที่จะเรียนเหมือนเดิมครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรียนที่นี่แล้วได้รู้ภาษาไทยมากยิ่งขึ้นครับหรือว่าได้รู้ลึกขึ้นมากกว่าที่ตัวเองรู้มาก่อนครับ
ดีมากเลยคำถามต่อไปคิดว่า สาวๆหรือหนุ่มๆคณะไหนหน้าตาดีที่สุดอ่ะน่ารักก็ได้
สำหรับหนูก็ต้องครุศาสตร์อยู่แล้วค่ะ
อืม
เอกไหนครับ
เองไหนเอง
เอกภาษาไทยค่ะ
อวยตัวเองด้วยนะ
ต้องภาษาไทยแน่นอนครับผม
โอเคไปเปิดวาร์ปหน่อยเอา IG ก็ได้เพราะว่าโฆษณาโปรโมท สาขาคณะตัวเองขนาดนี้แล้ว อ่ะเริ่มเลย
ค่ะก็ IG นะคะประภาดาค่ะ paphada_2547 ค่ะ
สำหรับผมนะครับเปเมอร์ครับ PPPREMERZX_ ครับ
โอเค ขอบคุณนะคะวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมกับพีพีโอเคไหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการ Media Talk สายหมอสื่อ EP 5 สุ่มสัมภาษณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันเยอะๆนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาด Media Talk สายหมอสื่อ EP ต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย